แจกเงินรอบใหม่ล่าสุดนะครับ รับสูงสุดคนละ สองพันสี่ร้อย บาท เปิดลงทะเบียนแล้วพร้อมกันทั่วประเทศ ใครสนใจรีบฟังด่วนครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารโครงการแจกเงินช่วยเหลือประชาชนล่าสุดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในวันนี้นะฮะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี หกแปด หกโมงเช้าเป็นต้นไปทั้งคนเก่าและคนใหม่ คุณก็ต้องแย่งกันเลยนะครับ เพราะว่าเขาให้แค่ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ โดยจะได้ สองพัน บาทสำหรับคนทั่วไป และได้ สองพันสี่ร้อย บาทสำหรับคนที่อยู่ในระบบภาษีครับ โดยคนที่ผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์จะสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นี้นะครับ ทวนความจำนิดหนึ่งนะครับ ว่าถ้าจะลงทะเบียนคุณจะต้องมีความพร้อมอะไรบ้างนะครับ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ ก็คือสามารถลงได้ทุกคนที่มีสัญชาติไทย อายุ สิบหก ปีขึ้นไป และจะต้องเป็น สิบหก ปีบริบูรณ์ณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นวันที่เปิดลงทะเบียนครับ สำหรับคนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนี่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ คุณจะต้องมีแอปเป๋าตังในมือถือ และจะต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยรีบไปอัปเดตก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะลงไม่ได้นะฮะ และที่สำคัญเลยพอสมัครแอปเป๋าตังไปแล้ว ขอให้เปิดใช้งาน G Wallet ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่จะมีข้อเสียเปรียบกันเล็กน้อยนะครับ สำหรับคนเก่าพอคุณอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด เวลา หกโมงเช้า คุณก็กดไปที่แอปเป๋าตัง G Wallet แล้วกดแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัส เพราะคุณมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้คุณกดยืนยันแล้วก็ลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ มันก็จะแจ้งผลทันทีเลยนะครับ อันนี้สำหรับคนเก่านะครับ ส่วนคนใหม่ที่ยังไม่เคยใช้โครงการคนละครึ่งพลัสเฟสล่าสุดก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เข้าไปที่แอปเป๋าตัง G Wallet กดแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัส กดยืนยันการสมัครลงทะเบียน แล้วก็ทำตามขั้นตอนให้เสร็จนะครับ จากนั้นให้รอเพราะ เอส เอ็ม เอส จะแจ้งผลภายใน สาม วัน อาจจะแจ้งผลมาทางแอปเป๋าตังหรือว่าทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับ และหากคุณได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าได้รับสิทธิ์ก็สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้เลย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด เช่นกันครับ และตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ คุณทุกคนเนี่ยจะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับ ก่อนเวลา ห้าทุ่มตรงของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด นะครับ ไม่งั้นก็จะถูกตัดสิทธิ์ออกจากโครงการครับ ย้ำอีกทีนะครับ โครงการคนละครึ่ง plus เปิดลงทะเบียนเริ่มวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไป จำกัดสิทธิ์อยู่ที่จำนวน ยี่สิบ ล้านสิทธิ์นะครับ ใครที่กำลังรอลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง plus อยู่ในตอนนี้ คือลุงพันธ์จะบอกว่างานนี้ใครเร็วใครก็ได้ไปนะครับ ต้องรีบกันหน่อยนะฮะ เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวคุณเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ